สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Subheyo เมื่อโควิดผ่านมาเราก็ได้ถึงฤดูกาลที่ทำบ้านกันอีกแล้วเดี๋ยวนี้จะไปดูว่าเราจะทำอะไรย้ายตรงนู้นตอกตรงนี้อะไรมาใส่อีกเดี๋ยวไปดูการเปลี่ยนแปลงของบ้านเราอีกหนึ่งรอบที่จริงอ่ะถ่ายทุกๆการเปลี่ยนแปลงนะแต่ว่าไฟล์มันชอบหาย ก็เลยไม่ได้ลงเลยสงกรานต์เนี่ยก็ได้ทำห้องน้ำไปห้องน้ำแล้วก็ถ่ายแต่ว่าตอนที่ไปถ่ายรูปครอบครัวที่บ้านเนี่ยมันไปโดนอะไรก็ไม่รู้อะของกล้องแล้วทีนี้ไฟล์ที่ถ่ายห้องน้ำมันก็เลยหายไปหมดเลย พ่อไม้นี้ไปทำอะไรอะ
ลองไง
ลองอะไรลองหน้าต่างข้างล่างเหรอ
เดี๋ยวหน้าต่างมาตั้งบนนี้
เรียกว่าทำแบบหยวนหยวน
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะต้องยกหน้าต่างอันนี้เพื่อมาใส่ในช่องอันนี้ให้พอดีนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพ่อจะเอาใส่ไงเพราะว่ามันไม่มีคานข้างบนให้ดึงลอกน่าจะ ดึงข้างนอกหรือยังไงไม่รู้เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าจะดึงยังไง เราก็จะทำบ้านกันไม่จบสักทีนี่พื้นตรงนี้เราทำตอนเทศกาลไหนนะแม่
ปีที่แล้วนี่แหละเทศกาลที่แล้วนี่แหละ
สงกรานต์ปีที่แล้วเหรอ เราจะทำบ้านกันทุกเทศกาลเลยนะคะ ตีฝ้านี้ก็วันเทศกาลเหมือนกันเพราะว่าพ่อกับแม่จะไม่หยุดขายของเลย จนกว่าจะวันเทศกาล
ติดโควิดหรอกที่หยุดเนี่ย
ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่จะดึงชักลอกเอาหน้าต่างอันนี้ขึ้นไปแล้วนะคะ
นี่ก็
โอ้คล้องไม่ได้ไม่ใช่เชือกผูกไม่ได้ ไม่ใช่เชือก
ก็นี่ไงเชือก
ข้างบนนั้นมันมีคานเหรอใช่ปะ
นี่ดิ
ตรงผูกกับตัวนู้นนะแล้วก็เดี๋ยวประคองดึงก็ยกเอาเนาะ
ร้อนมากวันนี้อากาศร้อนมากๆ
โอ้ถ้าพอฉีดยาก็ตายหมดแล้วทีนี้
อันนี้ก็ดึงเอาเชือกขึ้นไปเพื่อที่จะแขวนรอกแล้วนะคะ
เอาอย่างนั้น เดี๋ยวยกข้างเดียวเนาะ
ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านี่เห็นไหม เอาเชือกมันเป็นเหมือนแบบ
บ่อยๆนะ
เบลที่คาดเข็มขัดอะนะคะ เอาไปผูกติดไว้อาคาร อันนี้คือเป็นอันเสร็จแล้วใช่ไหม
ล่อนี่ใช้คุ้มค่าจริงเลย
ตอนนี้เราก็ยึดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เอาปูนยัดร่องเนาะ เนี่ยเราก็จะเห็นว่าไอ้ไม้ข้างล่างตรงเนี้ยที่พ่อเขาตอกไว้ทีแรกนะคะ ที่ตอกเจาะลงกับ ไอ้ร่องอิฐตรงเนี้ย เพื่อที่จะให้ตะปูของหน้าต่างตอกลงให้มันยึดเป็นหลักนะคะ แล้วก็ไม้ตรงนี้ก็จะไปยึดกับข้างนอก นั้นเห็นไหม มันก็จะกลายเป็นเสาค้ำให้ เพื่อที่หน้าต่างมันจะได้ไม่ล้มนะคะ มาถึงขั้นตอนการฉาบ เพื่อปิดรูแล้วนะคะ นี่เราจะฉาบเพื่อปิดรูมัน เพราะคืนนี้จะได้นอนได้อย่างสบายใจนะ